พี่เต้ยพี่เต้ย
ครับผม
ขอรวบรัดนะ เขาจะได้ร้องหลาย ๆ เพลงอ่ะน้องโฟร์ทน้องเจมีไนน์
อุ๊ย อะไรนะ อะไรนะ ขออีกสักรอบนะพูดอะไรนะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์เยอะหรอกรวบรัดน้องโฟร์ทน้องเจมีไนน์จะได้ร้องเยอะ
อ๋อ แสดงว่าจริงๆแล้วงานนี้ เป็นการจัดสนองสำหรับการเจอน้องเฉยๆ
ๆและทุกคน
มาอยากให้แฟนคลับเขามาเจอน้อง
อ่า
ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าบุญนำพาฟ้าลิขิตให้จับพลัดจับผลูมาเป็นก็อันนี้หนึ่งดอกละ
ครับ
แล้วก็บุญนำพาฟ้าลิขิตให้มารู้จักกับบริษัทควอนตัมนะครับ ที่เป็นคู่ค้าที่ดีมาก ถ้าไม่มีควอนตัมเนี่ย
อ่า
ก็ไม่มีวันนี้นะครับ แล้วก็ไหนๆวันนี้บุญนำพาฟ้าลิขิตแล้วก็ ถ้ามีงานอะไรก็ฝากควอนตัมคิดถึงน้องโฟร์ทน้องเจมีไนน์เป็นอันดับแรกด้วยนะครับ
โอ้โห นี่เราไปเรียนลูกอ้อนมาจากไหนเนี่ย
ๆ จริง
อ้อนเก่งมากเลย
ก็เราเราต้องสนับสนุนคนที่เราชอบ
อ่ะพี่หมอกลางครับสำหรับการเริ่มต้นของเราเป็นยังไงบ้าง
จริง ๆ ตอนนั้นเนี่ยก็คือ
คือเมื่อกี้ไม่มีเนื้อหาเลยใช่ไหมก็เลย
เมื่อกี้เอาไปสายสาย entertain
เออใช่
สาย academic ครับมา
จริง ๆ เราก็เคยเป็นจะเรียกว่าเป็นหมอลูกจ้างมาด้วยกันก่อน
อ่าครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย จริง ๆ เราก็อยากทำหน้ากันเองเนาะ
อยากทำหน้าบริกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เราก็เลย
เพราะว่าเป็นลูกจ้างเขาก็ต้องเสียตังค์อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ย
อ๋อ
ก็เลยว่าเราเราทำหน้ากันเองไหมเปิดเองเลยไหม
เออ
แล้วเราก็โอ๊ยถ้าเกิดว่าทำกันเราแล้วดีอ่ะ
อืม
คนไข้ก็ต้องดีแน่นอน
อ่าอันนี้ย้อนกลับไปเมื่อกี่ปีแล้วครับ
กี่ปีละสองสามปี
ประมาณสี่ห้าปีสี่ห้าปี
เอ้า
อ่ะอย่าหยิกกันครับอย่าหยิกกันด้านหลังครับ
เอาใหม่
กี่ปีนะครับเอา
สี่สี่
สี่ห้าปี
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีที่แล้วนะครับ
แล้ว
พี่เอิร์กหัวเราะชอบใจมาก สี่ห้าปีที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มส่งต่อความสวยนะครับ แล้วอยากว่า
ใช่ครับ
อยากสวยกันก่อน ก็เลยจูงมือกันนะครับ
ถูก
ทีนี้พอเรามาทำงานจริงจังกันแล้ว เรามีการแบ่ง part ดูแลยังไงบ้าง เพราะบุคลิกแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยคนละไลฟ์สไตล์กันเลยนะครับ
อ่า
เราแบ่ง part กันยังไงครับเวลาทำงาน
หมอต่อก็เป็นเด็กเอ็นอยู่แล้วอยู่ในคลินิก
เด็กเอ็น
ไม่ไม่ต้อง ต้องบอกว่าจริง ๆ ทุกหน้าที่เราก็ทำแบบตอนนี้เรายังเป็นธุรกิจเล็ก ๆ อยู่เราก็ยังช่วยกันในทุกด้านอยู่
ใช่ครับ
อืมอืม
ครับยังไม่ได้แบ่งชัดเจนเลยครับ
ก็แสดงว่าทีมผู้บริหารที่เป็นหมอทุกคนเนี่ยก็คือดูแลทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องของการคัดสรรเทคโนโลยีเข้ามานะครับ
ดูแลทุกเรื่อง
ใช่ครับ
แล้วตอนเอาเข้ามาเนี่ยเราเอาถามจริงๆเลยนะแบบแฟร์ๆนะ เราทำกับหน้าเราก่อนนะ ก่อนที่จะมาให้ลูกค้าใช้จริง
ทำแล้วก็สมมุติว่าเรามีเครื่องในใจว่าเดี๋ยว category เนี้ยเราจะต้องมีเครื่องอะไรในหัวบ้างเรียกมาเรียกมาปุ๊บนอนทำก็คือต้องยอมเจ็บยอมอะไรอ่ะคือรู้หมดว่าเครื่องเนี้ยเจ็บยังไงเครื่องนี้ไหวไม่ไหวแล้วเกิด
อ่า เออ เออ
ขนาดเราเองยังไม่ไหวคนไข้ก็ไม่น่าไหวอะไรเงี้ยพี่เต้ย
อ่า งั้นแสดงว่าเราเราจริงใจกับลูกค้ามากๆนะครับ
เออ
บริการเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้สคริปต์เขียนมาเลยว่า ที่เนี่ยเขามีแบบบริการพิเศษที่ครองใจคุณลูกค้าเนี่ยทั่วประเทศ ใช้แล้วกลับมาหาอีกเรื่อยๆ
ทั่วทั่วกรุงเทพพอ ทั่วกรุงเทพพอทั่วกรุงเทพพอ
ก็มีต่างจังหวัดมาบ้าง
อ่าต่างจังหวัดว่า
มาบ้าง
เนี่ยเราก็แกล้งกันเองแบบเนี้ย สวัสดีนะครับ
อุ๊ยสวัสดี
สวยมากออร่าความรักเนาะอบอวลถึงตรงนี้เลยนะครับอาถามต่อเมื่อกี้นี้ บริการที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนที่เข้ามาใช้บริการให้กลับมาหาเราซ้ำคืออะไรครับ นอกเหนือจากความสวยของน้องหมอต่อแล้ว
อุ้ย
ช็อตใหม่นิดนึง ไม่มีในสคริปต์ก็อะไรดีหมอกลางช่วยตอบแทนหน่อยสิไม่ได้เตรียมคำตอบมา
คือแน่นอนว่าสิ่งที่เราเลือกมาให้คนไข้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวยา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเนี่ยมันเห็นผลอย่างแน่นอน
อืม ครับ
แล้วก็พอเห็นผลเนี่ยเขาก็มีการบอกต่อ แล้วก็ตัวเขาเองก็อยากจะกลับมาทำซ้ำบางทีอ่ะเราบอกว่า อุ๊ยคือคือบางคนเนี่ยครับพี่เต้ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเหมือนเรา
ทำไมครับ
เขาเรียกว่าติดเข็ม ก็คือว่าจริง ๆทำไปเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งปีค่อยกลับมาทำนะครับพี่
อืมอืมอืม
ถามว่าตัวเองทำได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
คนไข้ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เราก็ต่อกันทุกๆสามเดือน
ถูก
อ่า
ยังไม่ยังไม่ทันหายไปเลยก็จะอัดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันเห็นผลไงครับ
อืม
มันเห็นแล้วมันอยากทำ
มันอดไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่าเราสัมผัสได้ว่าจริงๆแล้วความบริการที่พิเศษที่ทำให้ทุกคนประทับใจครับคือความจริงใจของคุณหมอเนี่ยนะครับ มันเหมือนเพื่อนอ่ะ อันนี้ดีก็คือใช้เลย อันนี้ไม่ work ก็คือเบรกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีการมาฉีดยามาอวยกันนะ เพราะฉะนั้นมันเลยได้ความรู้สึกถึงความประทับใจจริงๆ เออสนใจบนเวทีด้วยครับน้องหมอต่อ
อ๋อ
ไปไหนเนี่ยเราอะตลอดเลยเนี่ย กลับมากลับมาอ่ะต่อต่อ ทีนี้เราก็บอกว่านอกเหนือจากนี้เรายังเป็นไวรัลในเรื่องของ TikTok ด้วย มีแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อฉายาในโลกโซเชียลไม่เหมือนกันนะครับ อย่างพี่หมอกลางได้รับฉายาว่าเป็นหอสมุดที่ใจฟูที่สุดในประเทศ
ครับ
ได้ฉายานี้มาไงครับทำไมเราถึงตั้งเรื่องนี้ขึ้นมา
จริง ๆ ก็ชื่อเมื่อก่อนนะชื่อหมอกลางบวกคลินิกธรรมดาคิดชื่อไม่ออกพี่เตยทีเนี้ยเราเป็นประเภทแบบว่าเขาถามอะไรมาก็ตอบเขาถามอะไรมาก็ตอบ
อืม
คือเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นพันคลิป จนมีคนเขามาพิมพ์ต่อกันเลยอ่ะอุ้ยหมอกลางเขาคือหอสมุดแห่งชาติตัวจริง
เออ
หมอกลางเขาคือแล้วก็อุ้ยเอามาเป็นชื่อเลยดีกว่า
เออ เออซึ่งตอนนี้มียอด
แค่นั้นเลยฮะ
follower เท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณถ้าใน TikTok ประมาณสองจุดสามล้าน
เอาปรบมือให้หน่อยครับ ไม่ธรรมดานะครับ อ่า เพราะว่าเหมือน <laughs> รับจ้างกรีดที่ไหนบ้างวะเนี่ย <laughs> นี่คือเหมือนเขาแบบเป็นห้องสมุดย่อมๆ ก็คือว่าถ้าจากจาก Google นั่นคือเป็นพี่แล้ว
ใช่
ในการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของสุขภาพได้ดีนะครับ มาทางฝั่งนู้นกันบ้าง เราจะเห็นได้ว่าใครก็จะไม่สามารถแต่งลุคสีม่วงรอดทุกคนนะครับ ถ้าหน้าไม่ดีจริงจะไม่สามารถเอาอยู่ วันนี้เราแต่งลุคงานบอกว่าเป็นคน
ไม่จริงเลย
ดูเป็นคนกินเยอะมาก แต่ดูไม่อ้วน
สุดๆค่ะ
เออ
เลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยไลฟ์สไตล์ที่เราเวลาไปเที่ยวต่างประเทศกันเรามี activity อะไรบ้างครับ
กินค่ะ กินอย่างเดียว
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คือจะจะค่อนข้าง
กินหนักขนาดไหน
ไปไปที่สวยๆสถาปัตย์สวยๆตึกสวยๆ แล้วก็กินครับผม คือสุดท้ายแล้วนะวิววิวจะจบที่เขาจะตื่นเต้นเสมอเวลาที่ไปที่ไหนก็ตามที่แบบมีของกินอร่อยอร่อยแม้กระทั่งแบบเราเลือกที่ผมผมพาไปต่างประเทศเนี่ย เราเลือกที่ไปเดินตลาดนัดกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อว่าจะได้เห็นของกินแบบ
เออ
local local อร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
street food บ้านเขาเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
แล้วเวลาเรากินเราคือเรากินทีละคำนิดๆหน่อยๆบีบมาทีละชิ้น หรือว่าเรากินจริงจังหมดเลยกินไปเรื่อยๆเลยครับ
เราจะแบ่งกันครึ่งครึ่งเสมอครับ
กินจริงจังค่ะ
ผมก็เห็นตอนที่กินมีแบบพวกคลิปขนมก็คือกินแบบจริงจังไงนะ
สัดส่วน
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้กินการแสดงเลยเรื่องจริง
เรื่องจริง
ใช่เอาอร่อยเอาอร่อยครับ
ใช่ค่ะ
เอา
ผม
ใช
อร่อย
ค่รับ
แล้วเวลาเรากลับมาเรามีปัญหาแบบ เวลาที่แบบ in person ขนาดนี้ยังเห็นชัด
เออก็เดี๋ยวนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าดู TikTok ตลอดนะคะ ของทั้งสองคนนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบมากเรื่องแบบหอสมุดแห่งชาติจริง ๆ เพราะว่าก็ไปดูตามที่พี่หมอกลางแนะนำเยอะมาก
อ่า
แล้วก็ save คลิปไว้แล้วก็ส่งให้พี่แม็กซ์ด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือ F ของตามที่ผมกลางเขาป้ายยาไปเยอะเลย
ใช่แล้วก็สีม่วงทาแก้มก็ดูเหมือนกันนะคะ แล้วก็พยายามจะทดลองเหมือนกัน
แม็ก
แต่ว่า
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่ารักไม่เท่าพี่หมอต่อนะคะ
คือแม็กแม็กกับพี่หมอต่อ follow กันอยู่นะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าคือทีแรกเราเห็นเริ่มต้นจากเอ๊ะต่อไหนมา follow เราใช่ไหมแล้วก็เข้าไปดูคอนเทนต์เขาแบบดูไปดูมาแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบเออก็ช่างทำนู้นทำนี้ดีเนาะแต่ละวันขึ้นรถตู้แล้วก็แต่งหน้าแล้วเขาพูดคนเดียวเก่งจังเลย
ถึงถึงว่าวันนั้นพี่แม็กมาบอกว่าให้ลองซื้อสีม่วงมาทาพี่บ้างอะไรอย่างงี้
อะไร เออ
เหรอ
ใช่ นั่นแหละก็เลยก็เลยแบบอุ้ยดูแล้วน่ารักก็เลยก็เลยแบบว่าเข้าไปตามดูตามหมอกัน
ครับ แล้ววันนี้ วันนี้ได้เห็นหน้าใกล้ๆช่วยมองหน้าใกล้ๆน้องต่อหน่อยครับ
ฉ่ำมากครับ
แต่แต่งหน้าเข้มมากนะบอก
ผิวดีผิวดีผิวดีมากครับผมดูเลยว่าคลินิกดีครับผม
ผิวดีผิวดีนะครับ อ่าวันนี้ถ้ามีโอกาส
ค่ะ
ครับผม
ในการปรึกษา
ครับผม
อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรจากคุณหมอทั้งสองท่านไหมครับในเรื่องสุขภาพผิวพรรณ
ก็ถ้าด้วยไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ก็คือว่าเราเราชอบกินอะยังไงก็ตามเรามักจะตื่นเต้นเข้าไปเสพตามที่ต่างๆ ว่ามีอะไรอร่อยอร่อยถือว่าเสพประสบการณ์
อืม
นะครับ ก็แน่นอนสิ่งที่มันตามมาคือบางทีแล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะแก้มยุ้ยได้ฉุได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็
อืม
ผมเชื่อแหละว่าทุกคนน่ะหนึ่งกินให้ดีนอนให้พอนะครับผมแล้วก็อ่าอะไรออกกำลังกายนะครับผมสามเสาหลักเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีทางเลือกมีตัวช่วยอะไรบ้างที่มันช่วยย่นระยะเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากฝากช่วยแนะนำหน่อย
นะคือดูแลภายในอ่ะเราดูแลได้
ใช่
แต่ว่าภายนอกเนี่ยเราก็ต้อง
ใช่
ปรึกษาคุณหมอกันนิดนึงนะคะ
เป็นการลงทุนในตัวเองเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะมาครับบลัชสีม่วงครับ นางฟ้าอ่าวไทยเชิญครับ
อ๋อ จะบอกว่าที่เราดูแลได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณวิวกับคุณแม็กที่แบบ ก็ทำให้ดูแลตามวัย maintenance จากที่ดูดีอยู่แล้วก็จะได้ดูดีอย่างนี้ตลอดไป หรือว่าจะต้องทำเยอะนิดนึงแบบหมอกลางเพราะว่าอายุเยอะแล้ว หรือว่าทำน้อยๆแบบธรรมชาติแบบผมก็ได้ คือเราสามารถทำได้ทั้งหมด
เราอยู่ Dermatige เหมือนกัน
ครับ
<laughs> เรา พี่หมอกลางมองหน้าใส่แล้ว พี่หมอกลางเมื่อกี้คุณแม่เขาบอกว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแก้มฉุกใช่ไหมกินเยอะบวม ถ้ารู้สึกว่าบางที ใครมาจากด้อมคุณหนูบ้าง โอ้โหสองคนนี้ก็อยู่ในด้อมนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราให้นั่งกันก่อนไหม
คือ ครับผม
ได้ได้ได้ครับ
โอ้ยขอบคุณครับผม คือวันนี้ตื่นตื่นเต้นมาก
คนอะไร
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคนมากันเยอะมากครับผม
แค่นั่งก็ยังหล่อ
โอ้ยตายแล้ว
จริงไหมครับ เมื่อกี้นี้ตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องมาครับ พี่หมอตอบบอกว่าจริงๆแล้วสัมภาษณ์ไม่ต้องเยอะก็ได้
อ่า
รอมาเจอสองคนนี้ ตอนนี้หลังจากที่เราเปิดตัวนะครับ ที่สำหรับว่าได้เห็นว่า เรามีประธานนักเรียนเป็นแฟนไปแล้วเรียบร้อย เปิดมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะครับ ผลงานนี่คือมีเต็มไปหมดเลยทำงานเยอะขนาดไหนครับ
ครับเอ่อแทบแทบทุกวันเลยครับแทบทุกวันเลย
แทบทุกวันเลยวิ่งกี่งานบ้างครับ
ใช่ วิ่งกี่งานส่วนใหญ่ก็จะส่วนส่วนใหญ่จะมีวันงานเดียวครับ งานเดียวต่อวันครับ
เออ
ใช่เพราะว่าพยายามจะ limit ไม่ให้ไม่เยอะกว่านี้เดี๋ยวเหนื่อย เหนื่อยเกิน
อ่ะน้องโฟร์แล้วครับ
ครับผมก็เรื่อยๆเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่ามีหลายคนติดต่อมาครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานทุกวันเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพครับผมใช่ก็พยายามแบบเข้าฟิตเนสเข้ายิมตลอดเวลาครับเพื่อเพื่อรักษาสุขภาพครับไม่ให้ตัวเองโทรมครับ แล้วก็มีอ่าคลินิกดีๆ แถวนี้ครับผมใช่
แถวนี้คือแถวไหน
ตรงนี้เลยครับไม่ใช่แถวนี้แหละครับเออ
เราทำงานเยอะเนาะเพราะว่าตอนนี้เรื่องเป็นที่เสียงคนชื่นชอบมี FC เต็มไปหมดเลยนะครับ เราจัดเวลาในการดูแลสุขภาพมาเย็นเราทราบไปแล้ว แล้วมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิวไหมครับ แต่ตอนนี้คือดูผิวใกล้ๆนี่คือผิวดีมากนะทั้งคู่นะ
ไม่มีหรอกเขาเป็น
มีปัญหา
brand ambassador skincare ระดับโลกเขาแบบผิวดีทั้ง
โอ้ยตาย
อ่
คู่
แล้วอ่า
า เรามีปัญหาผิวอะไรบ้างไหมเราดูแลยังไงกันบ้างแชร์หน่อยแชร์หน่อย
คือ คือมีอยู่แล้วครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทำงานทุกวันครับ แล้วต้องแต่งหน้าครับต้องใช้เครื่องสำอางแล้วทีนี้บางวันก็ต้องไปลุยบ้าง บางวันก็อยู่ในห้องแอร์บ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าใช้หน้าทั้งวันเลยครับ ก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วค่อยไปล้างทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็มีสิวมีความหมองคล้ำบ้าง
มันไม่อุดตันเลยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมต้องทำยังไงนะครับผม
โอ้โห
อ่าอ๋อผมถามพี่หมอเฉยๆครับว่าต้องทำยังไงดี
อ๋อ
ต้องไปเข้าคลินิก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หมอเก็บ พี่หมอเขินเนี่ยนะตอนเนี้ย
เอาละครับ
คือมองหน้าปุ๊บนิ่งเลยพี่หมอกลางหอสมุดผม
คือคือผมเข้ามาใช่ไหมผมเดินเข้าคลินิกมา พี่สองคนนี้เขาพี่หมอสองคนนะครับเขา
ครับ
ถ่ายรูปกันอยู่ ผมก็เลยว่าเขาเป็นดาราหล่อมาก
โอ้
จริงไหมทุกคน
ย
พี่แก่แล้ว
พี่พี่เขาหล่อไหมครับ
พี่คนนั้นเขาแก่กว่าเธอยี่สิบปี
อ่า
หมอจัด
อายุเป็นเพียง
แต่ผมเหมือนจะเห็นพี่อยู่ใน TikTok ผมแบบ
อ่า
โผล่ๆไปอยู่
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
เจมีไนน์ชื่อแรกนะ
โอ้
อ่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบอสเคนสวัสดีครับ
ทุกคนทุกคนที่มาจากเอ่อด้อมคุณหนูนะครับถ้าใครอยากทำหน้านะครับ
เออ
มาที่ Dermatige Aesthetics นะครับ เพราะอันนี้เขาเชียร์คู่นี้สุดๆเลยนะครับสองคนนี้หล่อไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราส่งพี่หมอต่อพี่หมอกลางไปพักผ่อนก่อนนะครับไปซับหน้า
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้นมาถ่ายรูปกับสองคนนี้นะครับเอาปรบมือให้กับสองท่านด้วยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ถือได้ไหมถือได้ไหม
ถือได้ครับถือได้ไม่ไม่ไม่ถือได้นี่
อ่า
อ่า
นี่ล่ะ
สวยนะ คือมันเรืองแสงดีนะ
รับรองไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอน
ทำไมครับ
มันเห็นชัดไง
กระเถิบมาตรงกลางกันได้ไหมครับ
อ๋อ
ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้มาแค่นี้ไม่ได้
ครับอ๋อคือมันมีเกมอีกเหรอครับ
เฮ้ยไม่มีแล้วแต่เขาบอกว่าวันนี้ในความฝันของคนคนนี้คือเขาอยากเป็นศิลปินเป็นนักร้อง
อ๋อ พี่เขาจะมาร้องเพลงโชว์บนเวทีเราครับ
แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นศิลปินเขาก็อยากมาดูศิลปินที่เขาชื่นชอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้เผื่อแบบมีโอกาสได้ขึ้นมาแจมหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูอ๋อไม่กล้า เดี๋ยวจะให้ไปเตรียมตัวสำหรับการส่งความสุขร้องเพลงนะครับ ตอนนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดกับสองคนไปเตรียมตัวก่อนนะครับ มาเลยมาเลยนะครับ โอ้โหเราแล้วตอนตั้งแต่เราที่บอกมาตอนต้นว่าแป๊บหนึ่งเราไม่ต้องพูดกันเยอะ รู้สึกยังไงบ้างเจอน้องตัวจริงแล้ว
จริง ๆ เราก็เจอเคยเจอน้องมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อเหรอ น้องเขาหล่อเหมือนเดิมไหม
ตามตามงาน หล่อขึ้นทุกครั้งที่
ทำไมถามเลยทำไมเราถึงเลือก คู่จิ้นคู่นี้ น้องเจ
สนุนเขา
โอ้น่ารักจังเลยอะแล้วพอได้เจอแล้วรู้สึกว่าเราอยากร่วมงานต่อด้วยไหมครับ
ก็จริง ๆ อยากร่วมงานต่อแล้วก็ถ้าควอนตัม <laughs> ขายของถ้าจริง ๆ ถ้าควอนตัมได้น้องไปผมก็คิดว่าเหมาะสมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องก็นอกนอกจากทำงานเนี้ยก็น้องก็เป็นพรีเซนเตอร์แบบสกินแคร์หลายแบรนด์คือไม่ว่าผิวผมอะไรอย่างเงี้ยคือได้ทั้งหมดก็ฝากควอนตัมด้วย
อืม พี่หมอกลางครับ บอกหน่อยครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้บอท่านหนึ่งเหมือนกัน เชื่อว่าทีมในการเลือกศิลปินในการมาเป็นแบบเหมือน brand am เนาะหรือว่าเป็นหน้าเป็นตาของทางคลินิกเราเลยทำไมเราถึงเลือกน้องสองคนนี้มาครับ
หล่อครับ
อ่าอ่านอกจากหล่อมันประจักษ์อยู่แล้วถูกไหมครับทำไมเราถึงเลือกอ่ะ
คือคือผิวพรรณอะไรต่างๆ คือเขาดีแล้วมันกระชับมันคือเดอร์มาทีอ่ะสองคนเนี้ย
เอออ๋อมันอ๋อ มันตรงกับคอนเซปต์ของเราพอดี ถูกไหมครับ Glass Skin
อ่ มีความทันสมัย
อ่า
มีความวัยรุ่น
เออ เออ แสดงว่ามันคือเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการสื่อพอดี
แล้วก็
น้องเขาก็สามารถเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้
ต้อง
ที่จะส่งต่อความสวยความหล่อในแบบฉบับของตัวเขาเองนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เป็น FC นะครับในด้อมคุณหนูในวันนี้นะครับ ฝาก Dermatige Aesthetics ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอเสียงปรบมือกับสองท่านด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ
ยิ้มหน่อยนะไหนใครงอนรู้เปล่าว่าเธอน่ารักที่สุดตอนที่ยิ้มถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม Alright alright จะงอตลอดไปจะงอตลอดไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธอเจอแต่นิ้วก้อยเธอคิดว่านั้นไม่คิดกันไว้ง่ายๆ Oh baby งอนฉันก็จะงอน
อาจเป็นเพราะเราได้สบสายตากันในวันนั้น เป็นแค่ความบังเอิญหรือฟ้าขึ้นบนตั้งใจ เราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลาทุกวินาทีก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเรา You've been on my mind เราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลาทุกวินาทีก็มีความสิ่งพันล้านที่มีกันวันนั้นเราจะสูงจนกลายเป็นหนึ่ง
ร่วมถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ ชอบจังหวะที่พี่หมอกลางปลายตามามองแล้วอมยิ้ม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องกลางก่อนนะครับ สักครู่นะครับโอ้ตอนนี้เรามีกล้องปาปารัสซี่ด้านบนเต็มไปหมดแล้วนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนหลายแขนงมาร่วมด้วย ขอวิดีโอด้วยนะครับ เอากล้องก่อนใช่ไหมอ่ะโอเค เอาวิดีโอครับ มา น่ารักมาก เดี๋ยวเรียนเชิญอยู่ต่อทั้ง 4 ท่านก่อนนะครับ เรียนเชิญต่อไปนะครับ คุณเคนครับ CEO นะครับของทาง Quantum Healthcare Thailand นะครับ แล้วก็เรียนเชิญคุณยาย่านะครับ เขมนัสชุลีเกียรตินะครับ ด้านบนเวทีด้วยนะครับ คุณยาย่าครับ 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 ท่านผู้บริหารของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ เดี๋ยวให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ มาเลยครับ ขออนุญาตทุกคนขยับมาทางด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับ โอเค จะโพสต์ลงโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok นะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับว่า Dermatige ตัว X พระคุณครับเอาละครับตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือ.